สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับต้นอ้ออีกแล้วเนาะนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้อมีคลิปสั้นๆนะคะ เป็น คลิปนะคะสำหรับแนวทางการแต่งรถนะคะ รุ่นนะคะ DBL XLT นะคะ ตัวนี้นะคะที่ต้นอ้อมีการโปรโมทเพจออกไปอยู่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะต้นอ้อโปรอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ต้นอ้อก็เลยพาแฟนเพจนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าเนาะมาดูนะคะว่า สี่หมื่นเก้าพัน นะคะได้อะไรบ้างแบบไหนบ้างนะคะสำหรับตัวที่อยู่ด้านหลังของต้นอ้อนะคะ ตอนตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัว DBL XLT นะคะ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะสามารถได้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะในส่วนของ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะมีเป็นค่ะชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้มานะคะทั้งอ่าแล้วก็จะใส่เป็นสกู๊ปแรดให้นะคะ ซึ่งสกู๊ปแรดนะคะ อันนี้เราทำเป็นเราทำสีมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เพราะว่ารถเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะสกู๊ปแรดก็เลยเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันค่ะ ด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ใส่เป็นครอบไฟหน้าให้นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อให้นะคะ เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของถัดมาจากซุ้มล้อค่ะอ่าลงมาก่อนนะคะ ก็จะเจอล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นลายลูกโม่นะคะ แล้วก็เป็นยางแม็กซี่เจ็ดร้อยค่ะอ่าแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาอีกค่ะ ก็จะมาด้านบนนะคะ ด้านบนเราก็จะใส่เป็นคิ้วกันสาดให้ลูกค้านะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เป็นเบ้ามือจับค่ะ ยาวไปอีกเลยค่ะอ่าเจอแล้วเบ้ามือจับนะคะ จะมีให้ทั้งหมดสี่ข้างเหมือนกันนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นครอบไฟท้ายให้ค่ะ นี่ใส่กระบะ liner ให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว XLT ขายดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ DBL XLT นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เกียร์ หก สปีดค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถโทรหาต้นอ้อได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้า นะคะ โทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรือว่าทักเพจก็ได้นะคะ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สงสัยนะคะ หรือว่าต้องการแต่งแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ว่าไม่เอาสกู๊ปแรดเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม ไม่เอากระจังหน้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม ทักเข้ามาคุยกันได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ